สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าตลาดยังคงเผชิญกับภาวะความผันผวนนะคะ ท่ามกลางความกังวลเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดตัวของ fund flow นะคะก็ทำให้ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความไม่แน่นอนสำหรับวิกฤตยูเครนรัสเซียแล้วก็การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ หลังจากที่ดำเนินมาตรการ zero COVID นะคะก็ทำให้ภาคการผลิตแล้วก็บริการในจีนเนี่ยอาจจะต้องหยุดชะงัก แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ supply chain ทั่วโลกนั่นเองนะคะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการดำเนินนโยบายการเงินที่สวนทางกันระหว่างสหรัฐแล้วก็อีกหลายประเทศทั่วโลกนะคะทางยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศส่วนมากในเอเชียเนี่ยส่งผลต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายค่ะ ทั้งนี้เนี่ยในสัปดาห์นี้ตลาดให้น้ำหนักกับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างมากนะคะแม้ว่าโพเวลจะออกมาส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ตลาดกำลังตีความหรือ price in กับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการประชุมในครั้งนี้รวมถึงในเดือนมิถุนายนด้วยนะคะรวมถึงอ่านอกจากนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่เฟดอาจจะลดขนาดงบดุลที่เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะซึ่งก็สะท้อนออกมาในรูปของดอลลาร์นั่นเองนะคะนักวิเคราะห์จำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าเฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อแม้ว่าเศรษฐกิจของอเมริกาจะชะลอตัวลงเองนั่นเองนะคะโดยล่าสุดเนี่ยสหรัฐได้มีการประกาศตัวเลข ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตนะคะที่ชะลอตัวเป็นเดือนที่สองนะคะโดยปรับตัวลดลงมา ห้าสิบห้าจุดสี่ จาก ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะและตรงกับตรงกันข้ามกับที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ว่าจะเพิ่มขึ้นที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดหก นะคะอย่างไรก็ตามค่ะดัชนีนี้ยังมากกว่า ห้าสิบ ก็ยังบอกชี้ถึงการขยายตัวนั่นเองนะคะสรุปภาพการเงินการลงทุนค่ะต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกโดยดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี นะคะปรับตัวในกรอบแคบในขณะที่ NASDAQ เนี่ยปรับตัวบวกแรงนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากที่นักลงทุนเนี่ยก็หันมาเข้ามาซื้อนะคะหลังจากที่มีแรงเทขายค่อนข้างมากนะคะในช่วงเปิดตลาดค่ะนอกจากนี้เนี่ยการประกาศผลประกอบการที่ออกมาดียังเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ตลาดหุ้นนะคะรวมถึงมีการ buy back ด้วยนะคะนักวิเคราะห์หลายๆท่านเนี่ยมองว่ากลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะกลุ่มฟางนะคะอาจจะกลับมา bullish trend ในระยะสั้นๆนะคะในขณะเดียวกันก็แนะนำให้ลงทุนหุ้นกลุ่ม energy นะคะที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ inflation แล้วก็ตัวกลุ่มของ defensive stock นะคะหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะตามมาด้วยกลุ่ม energy แล้วก็ consumer discretionary นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ย defensive stock ทั้ง healthcare utility consumer staple นะคะมีการปรับตัวลดลงไปค่ะตลาดกำลังซึมซับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะของธนาคารกลางสหรัฐที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามรายงานของ Fed Watch นะคะและ probability ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้เนี่ย หากเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะก็ในการประชุมครั้งนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นได้นะคะค่าเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นในกรอบที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดหก นะคะทั้งนี้ความต้องการดอลลาร์เนี่ยมีมากขึ้นหลังจากที่เฟดเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งเร็วกว่าที่ธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะรวมถึงอาจจะมีการประกาศลดขนาดงบดุลเพื่อสกัดเงินเฟ้อด้วยนะคะผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีเนี่ยยังคงเร่งตัวอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดแตะระดับที่ สองจุดเก้าเจ็ด สูงสุดในรอบสามปีในขณะที่ bond yield สองปีเนี่ยเป็นตัวสะท้อนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะก็ปรับขึ้นอยู่ที่ระดับ สองจ จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ บ่งชี้แนวโน้มของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่า สิบ ครั้งนะคะ ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาหลังจากที่แนวโน้มเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกดดันนะคะ bond yield สหรัฐที่เร่งตัวขึ้นแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ โดยทองคำแตะระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ต่อทรอยออนซ์นะคะ ในขณะที่ราคาน้ำมันยังคงอยู่เหนือประมาณ ร้อย เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า Brent อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกสี่ นะคะ โดยคาดการณ์ว่าการประชุม โอเปก ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะคะ โอเปก จะคงกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะคะ ท่ามกลาง demand ที่ลดลงของจีนนะคะหลังจากตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของจีนเนี่ยทั้งภาคการผลิตแล้วก็บริการเนี่ยหดตัวลงอย่างชัดเจนนะคะสำหรับตลาดหุ้นยุโรปค่ะ อังกฤษปิดปรับปิดตลาดนะคะ ในขณะที่เยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสปิดปรับตัวลดลง แล้วก็ยอดค้าปลีกในเยอรมันปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ตลาดหุ้นในเอเชียค่ะ ส่วนมากปิดทำการนะคะทำให้ volume trade เนี่ยเบาบาง ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางเงินเยนที่อ่อนค่านะคะ ในขณะเดียวกันธนาคารกลางญี่ปุ่นมีการประกาศขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซึ่งเป็น reserve นะคะ โดยมีการขายแบบ Big Lot ที่ หกหมื่น ล้านดอลลาร์ในช่วง สามเดือนที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่มีการประกาศ yield curve control นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้bond yield สหรัฐเร่งตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่วน บี โอ เจ เนี่ยมีการถือพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกามากสุดนะคะ ในเงินทุนสำรองที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม ล้านดอลลาร์นะคะ รองลงมาคือจีนค่ะ การดำเนินนโยบายที่แตกต่างกันนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งสามศูนย์จุดหนึ่งเก้า ต่อดอลลาร์ อ่อนค่ามากสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นวันนี้ปิดทำการจนถึงวันพฤหัสนะคะ ตลาดหุ้นจีนค่ะปิดทำการในวันพุธแล้วจะเปิดทำการอีกทีในวันพฤหัสนะคะ ทั้งนี้เนี่ย พี เอ็ม ไอ ของจีนทั้งภาคการผลิตและก็บริการมีการประกาศหดตัวลงค่อนข้างมากนะคะบ่งชี้ถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจชัดเจนค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะปิดเปิดทำการในวันนี้วันแรกนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะปิดทำการอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ